สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง มาเวล มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Falcon and the Winter Soldier เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่ สี่ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ โดยเวลาไปก่อนหน้านี้ หก ปี อาโย สาวผิวสีที่บักกี้เจอนั้น ได้ดูแลบักกี้อย่างดี จนบักกี้สามารถออกมาใช้ชีวิตในโลกความจริงได้ ตัดภาพมาในปัจจุบัน อาโยเดินทางมาพบกับบักกี้เพื่อบอกว่า เธอจะให้เวลา แปด ชั่วโมงเท่านั้น ในการส่งตัวซีโม่มาให้เธอ เพราะซีโม่คือคนสังหารผู้นำของวากันดา แล้วก็เดินจากไป บักกี้จึงเดินเข้าไปในตึก ไปพบกับแซมและซีโม่ แซมบอกว่าเขาจะพยายามเกลี้ยกล่อมคารี ไม่ให้ก่อเหตุการณ์รุนแรงอีก แต่ซีโม่แย้งว่าเขาเชื่อว่าแซมไม่สามารถกล่อมคารีได้ เพราะดูจากสิ่งที่เธอและพวกทำลงไป หลังจากนั้นทั้งสามจึงไปยังค่ายผู้ลี้ภัย ทั้งสามต่างแยกย้ายออกไปตามหาผู้หญิงที่ชื่อว่า ดอนย่า ซึ่งเป็นคนที่คารีเคารพ แซมและบักกี้ต่างถูกผู้คนในค่ายผู้ลี้ภัยไม่คุยด้วย แต่ซีโม่แจกลูกอมให้เด็กๆ จนมีเด็กหญิงคนหนึ่ง บอกว่าจะนำทางไปพบกับดอนย่า หลังจากนั้นทั้งสามจึงกลับมาแหล่งกบดานเพื่อวางแผน ซึ่งแซมได้โทรหาชารอน ให้เธอจับตาดูค่ายผู้ลี้ภัยให้เขาหน่อย ชารอนจึงรับปาก ทางด้านคารี เธอได้ไปยังหลุมศพแห่งหนึ่ง เพื่อนำเซรุ่มที่เธอขโมยมาที่เหลือ มาเก็บไว้กับตัวเธอ ซึ่งเธอได้ถามคนอื่นว่า เราควรจะเพิ่มพวกเราจริงไหม คนติดตามบอกเธอว่า ถ้าทำอะไรที่เรากลัว แสดงว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง คารีจึงนำเซรั่มมาติดตัวไว้ หลังจากนั้น แซม บักกี้ และซีโม เดินทางมายังโบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับวอลเกอร์และเลมา วอลเกอร์รีบเข้ามาหาเรื่องซีโม แต่แซมบอกว่าเราต้องใช้เขาในการตามหาตัวคารี วอลเกอร์และเลมาจึงเดินตามไปด้วย ทั้งหมดจึงเดินตามเด็กหญิงที่ซีโมให้ลูกอมไป จนเมื่อถึงห้องหนึ่ง วอลเกอร์จับตัวซีโมล็อกไว้ และบอกว่าให้เวลาแซมสิบนาทีในการเข้าไปคุยกับคารี แซมจึงรีบไปยังโบสถ์ ซึ่งภายในนั้นผู้คนต่างไว้อาลัยต่อการจากไปของดอนย่า และคารีเล่าให้ฟังว่า ดอนย่าคือคนที่รับเธอมาเลี้ยง ระหว่างนั้นคารีเห็นแซมเข้า แต่เธอก็ไม่ทำอะไร จนเมื่อเสร็จพิธี แซมจึงลงไปคุยกับคารี แซมพยายามเกลี้ยกล่อมให้คารีส่งมอบเซรั่มคืนทั้งหมด และอย่าสร้างความวุ่นวายอีก เขาสามารถให้ความช่วยเหลือได้ คารีที่โดนแซมกล่อม เธอจึงเริ่มเชื่อ ทันใดนั้น วอลเกอร์และเลมาบุกเข้ามา ซึ่งเขาได้ทิ้งซีโม่ถูกล็อกมือไว้ คารีจึงบอกว่าแซมโกหกพวกเรา คารีจึงรีบหนีไป จนเธอเจอกับซีโม่ที่แก้ล็อกได้ เธอจึงถูกซีโม่ยิง จนคารีได้รับบาดเจ็บ และทำเซรั่มทั้งหมดตก ซีโม่เห็นดังนั้น จึงกระทืบเซรั่มแตกทั้งหมด ทันใดนั้น วอลเกอร์เข้ามาซัดซีโม่จนสลบ คารีจึงรีบหนีไป วอลเกอร์เห็นเซรั่มตกอยู่หนึ่งอัน เขาจึงแอบหยิบขึ้นมา หลังจากนั้น แซม บักกี้ และเลมาเข้ามา แต่ไม่ได้สงสัยอะไรในตัววอลเกอร์ พวกเขาจึงกลับมาแหล่งกบดาน ระหว่างที่แซม บักกี้ และซีโม่นั่งคุยกันนั้น วอลเกอร์และเลมาเข้ามา เพื่อจะมาจับตัวซีโม่ ทันใดนั้น อายุและพลทหารจากวากันดาเข้ามาเช่นกัน เพื่อมาจับตัวซีโม่ ทั้งหมดจึงเกิดการต่อสู้กันเอง เพื่อแย่งตัวซีโม่ โดยวอลเกอร์และเลมาหมั่นไส้พวกอาโย จนต่อสู้กันเอง สุดท้ายซีโม่ใช้จังหวะชุลมุน แอบหนีออกไปได้สำเร็จ วอลเกอร์และเลมาจึงมานั่งคุยกัน วอลเกอร์ถามว่าถ้ามีโอกาสได้ใช้เซรั่มนายจะใช้ไหม เลมารีบตอบเลยว่าเขาใช้แน่ๆ เพราะจะได้ปกป้องผู้คน วอลเกอร์จึงคิดอะไรได้ ทางด้านคารี เธอได้ติดต่อไปยังซาร่า น้องสาวของแซม เธอได้บอกพิกัดเพื่อให้แซมมาพบเธอ หลังจากนั้น ซาร่าจึงบอกพิกัดที่ได้มากับแซม แซมจึงไปนัดพบ โดยมีบักกี้ตามไปด้วย หลังจากคุยกันสักพัก แซมได้รับแจ้งว่าวอลเกอร์มาที่นี่ ทั้งหมดจึงแยกย้ายกันไป เมื่อวอลเกอร์และเลมามาถึง ทั้งสองแยกกันสู้กับพวกคารี จนเลมาถูกจับตัวไป แซมและบักกี้ต้องต่อสู้กับพวกคารีเช่นกัน และทั้งหมดสามารถเอาชนะได้ จนทั้งหมดมาเจอกันที่ห้องโถง และเจอกับคารี คารีจะเข้าไปชกหน้าวอลเกอร์ ทันใดนั้น เลมาคว้าตัวคารีได้ทัน คารีจึงชกเข้าไปที่หน้าเลมา จนหัวเลมากระแทกเสาหิน เลมาสลบไป พวกคารีจึงรีบวิ่งหนี วอลเกอร์รีบเข้ามาดูอาการเลมา และเขาพบว่าเลมาตายแล้ว เขาจึงโมโหมาก รีบไล่ตามพวกคารี จนเขาใช้โล่ฆ่าพวกของคารีตายไปหนึ่งคน ซึ่งตอนนั้นผู้คนพบเห็นเป็นจำนวนมาก คารี แซม และบักกี้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงตกใจกันอย่างมาก จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สี่ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม วอลเกอร์เริ่มเข้าด้านมืดแล้วครับ เพราะคารีดันไปฆ่าคู่หูของเขา และเนื้อเรื่องเริ่มสนุกแล้วครับ ใครชอบหนังมาเวล แนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ สนุกมากๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ